แม่ แม่อยู่ที่ไหนอะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฟีฟ่าเรารีบไปหาแม่คุณกันเถอะ แม่ แม่อยู่ที่ไหนอะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฟีฟ้า มะนาว ลูกมาได้ยังไง จะมาทำไมไม่บอกแม่ก่อนล่ะ
แม่ นี่ใช่ไหม ที่เขาว่ากันว่าโจรที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าโจรที่บ้าน
มะนาว ลูกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ฟีฟ่า วันนี้มะนาวเขาเป็นอะไรเหรอ
นี่แม่ยังแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรอีกเหรอวันนั้นหลังจากที่แม่ออกจากบ้านของเราไปเงินที่บ้านหายไป100,000 บาท
แต่แม่แก่ปูนนี้แล้วอ่ะแม่ไม่มีทางเอาเงินของลูกหรอก
แม่ แต่ว่าวันนั้นมีแค่แม่คนเดียวนะที่ไปบ้านของเรา แล้วเงินของพวกเราเนี่ยพวกเราก็เก็บไว้ในบ้านอย่างดีถ้าหากว่าแม่ไม่ได้เอาไปเนี่ยเงินมันคงเดินออกไปเองไม่ได้หรอกมั้ง
ฟีฟ่า แม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็ก ตอนเด็กๆแม่สอนลูกว่ายังไง อย่าเป็นหัวขโมย บ้านเรา ไม่เคยขโมยของของใคร นิสัยแม่เป็นยังไง ฟีฟ่าก็รู้ดี ถ้าแม่อยากได้เงินของลูก แม่ก็ต้องบอกลูก แต่นี่ แม่ไม่ได้เอาเงินของลูกไปจริงๆนะ
วันนี้ ต่อให้แม่จะพูดยังไงเราสองคนก็ไม่มีทางเชื่อแม่แน่นอน แม่รีบไปเอาเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้พวกเราต้องลงไม้ลงมือ
แม่แก่แล้ว ไม่มีรายได้อะไร ทั้งเนื้อทั้งตัว แม่มีอยู่แค่เนี้ย แม่ให้ลูกหมดเลย
ทำไมมีเงินอยู่แค่นี้อ่ะ
แม่มีอยู่แค่นี้จริงๆ ถ้าลูกไม่เชื่อ จะเข้าไปค้นบ้านแม่ก่อนก็ได้
แม่ลองดูสภาพแม่ตอนนี้สิ แม่ยังจะอยู่ที่นี่อีกเหรอ อาหาร ทุกวันนี้แม่ก็กินแค่น้ำพริกกับข้าวเหนียวแบบเนี้ย มันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเหรอแม่
แม่แก่แล้ว กินอะไรมันก็เหมือนเหมือนกัน แค่ได้อิ่มท้องก็พอ แต่เงินของลูก แม่ไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
แม่ครับ เรื่องเงิน100,000 บาทที่หายไป มันไม่ใช่ความจริงหรอกครับ มะนาวเขาก็แค่ต้องการหาวิธี ให้แม่กลับไปอยู่กับพวกเราแค่นั้นเอง
ฟีฟ่า เมื่อกี้เพื่อนบ้านที่ต่างจังหวัดเขาโทรมาหาฉัน เขาบอกว่าแม่ของเราไม่สบายไข้ขึ้นสูงมาก ตอนนี้ท่านก็เอาแต่ห่มผ้านอนพักอยู่ที่บ้าน เพราะว่ากลัวว่าจะต้องเสียเงินก็เลยไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ทุกครั้งที่เราโทรไปหาท่าน ท่านก็แต่บอกเราว่า ท่านมีความสุขดี
ก็เพราะแบบนี้ไงฉันถึงได้เป็นห่วง ที่ผ่านมาแม่กลัวว่าจะเป็นภาระของพวกเรา ท่านเลยเลือกไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแต่ว่าข้างกายก็ไม่มีใครคอยดูแลท่านเลย ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับแม่ขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไง
แต่ว่า นิสัยของแม่ผมอ่ะคุณก็รู้ดีนี่ ว่าท่านไม่ยอมมาอยู่กับเราง่ายๆแบบนี้หรอก
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม แม่คะ ถ้าพวกเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าตอนนี้ แม่มีชีวิตที่ลำบากได้มากถึงขนาดนี้ เพราะทุกครั้งที่เราโทรหาแม่ แม่ก็จะบอกว่าแม่สบายดีมีความสุขดีแม่มีเงินใช้เราไม่จำเป็นต้องโอนเงินให้แม่ แม่ดูเสื้อที่แม่ใส่อยู่สิคะ แม่ใส่เสื้อตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วแต่แม่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักที ข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านก็เก่าแล้วก็พังจนหมดแล้วด้วย เวลาแม่ป่วย แม่ก็จะเก็บไว้คนเดียว ไม่ยอมบอกให้พวกเรารู้ แม่คะ เราคือครอบครัวเดียวกันนะแม่ มีปัญหาอะไรก็ต้องบอกกันสิคะ ตอนเด็กๆพ่อกับแม่คือที่พึ่งของลูกๆ ตอนนี้ลูกก็โตและมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วด้วย มันก็ถึงเวลาที่คนเป็นลูกอย่างพวกเรา ควรเป็นที่พึ่งให้พ่อกับแม่สิคะ แม่คะ ต่อไปมีปัญหาอะไร บอกพวกเราได้ตลอดเลยนะคะ แม่ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้คนเดียวหรอก
แม่รู้ ลูกทุกคนก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองที่ต้องดูแล แม่แก่แล้ว อายุปูนนี้แล้ว ช่วยอะไรใครก็ไม่ได้ แม่ก็ไม่อยากเป็นภาระของใคร
แม่คะ แม่เป็นแม่แท้ๆของฟีฟ่านะคะ ทำไมแม่ถึงบอกว่าตัวเองเป็นภาระของลูกล่ะ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ บุญคุณของพ่อแม่ คนเป็นลูกก็ควรต้องตอบแทนสิคะ ต่อไปแม่อย่าบอกว่าตัวเองเป็นภาระของลูกๆอีกนะ ไปค่ะ แม่กลับบ้านกับพวกเรานะคะ ต่อไปนี้หนูกับฟีฟ่าจะดูแลแม่เองค่ะ
ใช่ครับแม่ เดี๋ยวเราสองคนจะเป็นคนดูแลแม่เองนะครับ
จ้ะ
ไปครับแม่ เรากลับบ้านเรากันเถอะ
ค่อยๆลุกนะคะ ต่อไปนี้พวกเราจะดูแลแม่เองค่ะ